สายนี้สายนี้บินมาเจอเนี่ย
ข้างล่างมีเรือด้วย เอาทำไมไม่เห็น รอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงซ้าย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 
ไอ้ตีนนกมันบัง หันตูดอีก
โดนปะโดนปะ
ไม่ไม่ไม่เห็น หันหันหลังใส่ อ่าได้ละได้ละ เห็นตีนนก
ขอเนียนๆขอเนียนๆ รอช้างก่อน
ขยับซ้ายอีกนิดนิดหน่อยเฮ้ยขวาขวานิดนิดควรโดนเท้านก ขวาอีกนิดนึง อ่า
โอเค ดุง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 แล้วดุงแล้วดุงแล้วดุงแล้ว
ช้างถึกว่ะ
เย็ดนกนกเหลือนกรอไหม
โอ้ ช้าง
นก
ช้างเวลเยอะว่ะ
นกนก
ว่าแล้วทำไมตายยาก
นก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  เออมาคีบยิงคีบยิงคีบยิงนกกูคีบยิงนกกู คีบยิงนกกูเอาคืนกูเอาคืนมามึงสัตว์ เออเน้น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 หมดยังหมดยังหมดยัง
หมดแล้วเหลือป้อมปืนบ้านมัน
เหลือป้อมปืนเหลือป้อมปืนเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์พรุ่งนี้ ไป โดเสร็จแล้ว
เรียบร้อย